สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Phueksa Ribbon Art & Craft กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปุ้มจะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำดอกบัวจันทร์เจ้าขาค่ะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะ ดอกบัวจันทร์เจ้าขานะคะ นี่ค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูอุปกรณ์และวิธีการในการทำนะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปุ้มด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และวิธีการทำกันได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์และวิธีการทำนะคะ นี่เราก็จะมีเพียงแค่ริบบิ้น2สีนะคะ ปุ้มใช้เป็นริบบิ้นเบอร์2นะคะ2สีนะ ปุ้มก็จะใช้เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็เป็นสีเขียวเข้มเนาะ นี่นะคะ ริบบิ้นเบอร์2นะ ค่ะ ในวิธีการทำนะคะ ปุ้มก็จะใช้ริบบิ้นสีขาวเบอร์2นะคะ ความยาวที่100เซนติเมตรนะคะ มาขึ้นเป็นกลีบบัวชั้นในนะคะ นี่ตามที่ปุ้มได้เคยทำคลิปสอนไว้แล้วนะ เดี๋ยวปุ้มจะแปะลิงก์กลีบบัวชั้นในนะคะ ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ เผื่อบางคนไปหาแล้วไม่เจอเนาะ ค่ะ แล้วก็ขึ้นกลีบบัวให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้สีอีกสีหนึ่งที่เราเตรียมมานะคะ ตัวนี้นะ สอดเข้าไปค่ะ แต่ว่าสอดด้านล่างนะ สอดด้านล่างเส้นสีขาวนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะสอดเข้าไปประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะ แล้วจากนั้นก็วัดความยาวแล้วก็ตัดให้ปลายทั้งสองสีเท่ากันเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ เห็นไหม เราก็จะได้ปลายที่เท่ากันนะคะ เราก็ค่อยๆทำไปนะคะ ให้ครบเลยนะคะ ให้ครบทุกเส้นเลยนะคะ นี่นะ อันนี้ปุ้มตัดไว้แล้วนะคะ นี่ปุ้มวัดความยาวแล้วก็ตัดไว้แล้วเนาะ ก็ค่อยๆไล่เสียบไปนะคะเพื่อนๆ เราก็ค่อยๆทำไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีข้อคอมเมนต์ ข้อสงสัย หรือว่าข้อซักถามนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวปุ้มจะเข้ามาตอบนะคะ ปุ้มจะเข้ามาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะ บางทีบางอย่างนะคะ ปุ้มสอนอาจจะสอนเร็วไป หรือว่าสอนไม่เข้าใจนะคะ อันนี้สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะ ไม่โกรธนะคะ เราไม่โกรธกันนะ นี่นะคะ พอเราเรียบร้อยนะคะ ทำครบทุกเส้นแล้วนะคะ เราก็จะมาทำกลีบบัวนะคะ ก็คือกลีบตรงนี้นะ จะมาเริ่มขึ้นกลีบกันค่ะ เราดึงขึ้นมา1เส้นนะคะ นี่นะ 1คู่นะคะ เราดึงขึ้นมา1คู่ จากนั้นนะคะ เราก็พับลงมา แค่พับลงมาเฉยๆนะทุกคน แล้วเราก็ข้ามไป1เส้นค่ะ จะข้ามเส้นนี้นะ เราข้ามไปค่ะ แล้วเราก็ทำการสอดที่ช่องอีกช่องนึงค่ะ ข้ามแล้วเราก็สอดลงไปนะคะ นี่นะคะ มันจะมีช่องตรงนี้นะ เป็นช่องกลีบบัวนะคะ เราก็จะดึงไว้ประมาณนี้ค่ะ ก็จะทำเส้นถัดมานะคะ เราทำไล่ไปทางด้านซ้ายมือนะ นี่แล้วก็ดึงลงมาค่ะ ดึงลงมา ข้ามไป1เส้นนะคะ ข้ามเส้นนี้ไป เห็นไหมคะว่ามันจะมีช่องให้สอด นี่นะคะ นี่มันจะมีช่องตรงนี้นะ ข้ามแล้วเราก็สอดลงเลยค่ะ มันอาจจะยากหน่อยนะคะ มันอาจจะมีบังเรานะคะ ก็ขยับเนาะ ก็ค่อยๆไล่สอดไปค่ะ ข้าม1สอดลงนะคะ ค่อยๆไล่สอดไปนะคะทุกคน ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะ อย่างที่ปุ้มเคยบอกเลยนะคะ 1ช่องต้องมีริบบิ้นออกเพียง1เส้นนะคะ ถ้ามันมีซ้อนกันนี่ ถือว่าเราทำผิดนะคะ เราต้องไปเริ่มใหม่นะ ค่อยๆทำไปนะคะ พอเส้นสุดท้ายนะ เราก็จะข้ามเส้นนี้นะคะ ก็จะมาสอดช่องตรงนี้ นี่นะคะ สอดช่องตรงนี้นะ เอาจับปลายให้มันเท่าๆกันนะคะเพื่อนๆ ก็เสียบลงเลยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะนี่นะคะเราก็เสียบครบแล้วนะคะจากนั้นเราก็ค่อยๆไล่ดึงนะคะเพื่อนๆ ค่อยๆไล่ดึงนะเราดึงเป็นคู่นะคะเราไม่ดึงเส้นไหนเส้นหนึ่งนะมันเป็นขาวเขียวคู่กันเราก็ดึงขาวเขียวนะคะ ค่อยๆดึงนะคะใจเย็นๆนะ เดี๋ยวมันจะยับนะคะมันจะจัดทรงแล้วมันไม่สวย นี่นะคะ จัดทรงตามที่เราพอใจนะ นี่นะคะเราก็ได้แล้วเนาะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะนี่ด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็มาสอดเก็บริบบิ้นนะคะอันนี้ไปตามลายนะไปอย่างนี้นะคะ ก็จะออก3ช่องนะมันมีลายของมันนะคะเพื่อนๆสอดไปตามลายเลยนะ ค่อยๆไปนะคะใจเย็นๆ อันนี้ขั้นตอนนี้มันก็จะเริ่มแน่นๆหน่อยนะคะเพราะว่าริบบิ้นเราเอามาซ้อนกันเนาะ นี่นะคะเราสอดเก็บเสร็จแล้วต่อไปเราจะมาขึ้นกลีบชั้นนอกนะคะนี่นะ กลีบตรงนี้นะคะแล้วแต่นะคะบางคนขึ้นได้1ชั้น2ชั้นนะ อันนี้ปุ้มก็คิดว่าเราน่าจะขึ้นได้ประมาณ1ชั้นแต่ว่าเราสามารถต่อริบบิ้นได้ค่ะทุกคน มานะคะเราก็ทำริบบิ้นอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะ แล้วก็พลิกอย่างนี้ค่ะ แล้วก็หมุน1รอบ นี่อย่างนี้นะคะ แล้วมันก็จะมีที่สอดอยู่ตรงนี้ นี่นะก็จะสอดไปนะคะ นี่นะเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว อีกรอบหนึ่งนะคะ เราทำอีกรอบหนึ่งนะ นี่ค่ะ ดึงริบบิ้นนะคะ พับมาอย่างนี้ หักลง แล้วก็ม้วน1รอบ แล้วก็เสียบค่ะ นี่นะคะ มันจะออกช่องข้างๆนะคะ ริบบิ้นเราจะเริ่มแน่นแล้ว นี่เราใจเย็นๆนะคะ ขั้นตอนนี้เนาะ มันอาจจะดูงงๆนิดนึง นะ เส้นถัดไปค่ะ ปึ๊บ หัก1ม้วน1 แล้วก็สอดนะคะ มันจะยากหน่อยนะคะ ตอนออกเนาะ เพราะว่าเรามีริบบิ้น2เส้นนะ บางทีมันก็แบบไปออกช่องอื่นนะคะ พยายามดึงให้มันเท่าๆกันนะคะ หัก1ม้วน1นะคะ แล้วก็สอด หัก1ม้วน1นะคะ สอดลงเลย สุดท้ายแล้วนะคะ หัก1ม้วน1นะ อันนี้นะคะมันจะต้องสอดลงช่องนี้นะ เห็นไหมคะ ถ้าเราดึงตึงมากไป มันจะไม่มีช่องสอด ก็ถอยอันนี้ออกมานิดนึงนะคะ ให้พอมีช่องสอดแล้วเราก็สอดลงไปนะคะ นี่นะ ต้องใจเย็นๆเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะ เราก็ค่อยๆไล่ดูนะคะเพื่อนๆ เผื่อมีเส้นไหนที่เรายังไม่พอใจเนาะ ก็ค่อยๆไล่ดูค่ะ นี่นะ ประมาณนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ นะคะ ทีนี้เราเหลือริบบิ้นใช่ไหมคะ เราก็จะทำการสอดเก็บริบบิ้นเนาะ อันนี้ปลายปุ้มเหลือนิดเดียวนะคะ ก็เลยจะได้ใบชั้นเดียวเนาะ เราก็ทำงานเก็บริบบิ้นในการนี่ค่ะ สมมุติเราจะเก็บเส้นนี้นะคะ แล้วก็จะพับไปทางนี้นะ นี่นะคะ สอดเส้นก่อนหน้านะคะ อย่างนี้ นี่ค่ะ ถัดมาก็ทำเหมือนกันนะคะ พับไปทางซ้ายมือนะคะ แล้วก็สอดช่องข้างหน้าเลย เก็บริบบิ้นนะคะ อันนี้ค่อยๆทำนะ ดอกบัวอันนี้นะคะ ดอกบัวจันทร์เจ้าขานะคะ อันนี้ก็คือสามารถใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ นี่มันจะมีรูตรงนี้นะ สามารถสอดใส่ทีหลังได้ นี่นะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราทำการเก็บริบบิ้นเรียบร้อยแล้วนะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกบัวจันทร์เจ้าขาของเรานะคะ นี่เป็นแบบนี้เลยนะคะ หน้าตาน่ารักน่ารักอย่างนี้เลย นี่นะคะ นี่นะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้2ชั้นนะคะ เราสามารถต่อริบบิ้นได้นะ ต่อริบบิ้นด้านหลังได้นะคะ นี่ น่ารักกันใช่ไหมคะ ค่ะ ปุ้มก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ปุ้มนะ เดี๋ยวเราจะทำอะไรในคลิปหน้านะคะ เรามาติดตามรับชมกัน สำหรับวันนี้นะคะ คงต้องลาไปก่อน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ